โครงการนำร่องการใช้ขาแท่นหลุมผลิตปิโตรเลียมไปจัดวางเป็นปะการังเทียมเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล บริเวณเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี การจัดวางปะการังเทียมจากขาแท่น เสร็จสิ้นเมื่อกันยายน 2563 ที่ผ่านมา กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิต จำกัด ร่วมกันสำรวจความคืบหน้าของโครงการในช่วง 6 เดือนหลังจากจัดวางปะการังเทียม กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ออกสำรวจติดตามเฝ้าระวังพื้นที่จัดวางอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับตรวจสอบสภาพทุ่นไฟ ซึ่งยังอยู่ในสภาพดีทั้งสองทุ่น การสำรวจติดตามคุณภาพสิ่งแวดล้อมกองปะการังเทียม โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำรวจโดยใช้ยานสำรวจใต้น้ำ ROV ปลาที่สำรวจพบบริเวณกองปะการังเทียม ได้แก่ กลุ่มปลากระพง กลุ่มปลาสาก กลุ่มปลาสลิดหิน และยังพบปลาแนวปะการัง เช่น ปลาโนรี ปลานกขุนทอง เป็นต้น การสำรวจสิ่งมีชีวิตเกาะติดแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 5 เมตร ส่วนขาแท่นที่เดิมอยู่เหนือระดับน้ำ เริ่มพบการลงเกาะของสิ่งมีชีวิตจำพวกเพรียงหิน เพรียงหัวหอม ไฮดรอยด์ บริเวณพื้นเหล็กเกือบเต็มทั้งพื้นที่ ส่วนที่ 2 45 เมตร ส่วนขาแท่นที่เคยอยู่ใต้น้ำ แต่สัมผัสอากาศในระหว่างการเคลื่อนย้าย ส่วนนี้มีการสัมผัสอากาศนาน 1-2 วันในช่วงเคลื่อนย้าย จึงไม่พบว่ามีการรอดของสิ่งมีชีวิตเกาะติดที่มากับขาแท่นในส่วนนี้ ทั้งนี้ช่วงที่ทำการสำรวจพบตะกอนปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ และเริ่มพบสิ่งมีชีวิตบางประเภทลงเกาะในบริเวณดังกล่าว เช่น ไฮดรอยด์ ส่วนที่ 3 25 เมตร ส่วนขาแท่นที่เคยอยู่ใต้น้ำ และอยู่ใต้น้ำตลอดเวลาในระหว่างการเคลื่อนย้าย ส่วนที่อยู่ใต้น้ำตลอดเวลาในระหว่างการเคลื่อนย้าย พบการรอดชีวิตที่ดีของสิ่งมีชีวิตของกลุ่มปะการังอ่อน ได้แก่ ปะการังอ่อนสกุลเดนโดรเนปเทีย และสเคอโรเนปเทีย ปะการังถ้วยส้ม ปะการังดำ เป็นต้น ที่ยังสามารถเจริญเติบโตได้ดีแม้ผ่านช่วงมรสุมมาแล้ว และมีโอกาสที่จะขยายพื้นที่ปกคลุมเพิ่มขึ้น หลังจากวางปะการังเทียมมาแล้ว 6 เดือน จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนย้ายแบบเปียกด้วยความเร็วต่ำ สามารถช่วยรักษาปะการังไว้ได้ โดยเฉพาะในส่วนของขาแท่นที่อยู่ใต้น้ำตลอดเวลา พบกลุ่มปะการังอ่อน และกัลปังหาที่มีการรอดชีวิตมากกว่าร้อยละ 70 และหากพิจารณาในภาพรวมทั้งขาแท่น พบพื้นที่ปกคลุมของปะการังอ่อน และกัลปังหารวมร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ขาแท่น ทั้งนี้ โครงการจะดำเนินการติดตามตรวจสอบสภาพปะการังเทียมอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการศึกษาทรัพยากรธรรมชาติบริเวณหินใบ เกาะกงทรายแดง และเกาะเต่าต่อไป โดยคณะวิจัยจะทำการศึกษาติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ตามกรอบการดำเนินโครงการเป็นระยะเวลา 2 ปี